เฟียงให้ปลาเฟียงให้ปลาต้องแนว เฟียงให้ปลาเอาแนว เฟียงให้ปลาให้ปลา
อย่านะ
เฟียงให้ปลาต้องแนว
<laughs>
เฟียงให้ปลาหมดแล้วหมดแล้วขอหน่อย หมดแล้วโอ้
เอามาทิ้งขยะให้ยักษ์ลงไปด้วย
อ่ะเฟียงให้ปลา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 ต้องแนว เฟียงให้ปลาเร็วอุ๊บป้องแนว
จะขำขนาดนั้น
เฟียงให้ปลา ป้องแนว เฟียงให้ปลาเข้าใจไหม แมวละ
พอแล้ว โอเคไหม
โอเค
เออเออเออ อ้าว เอาถุงมาเก็บลูกเอาถุงมาทิ้งลูก ดิจิครับ
เอามาทิ้งขยะก่อนครับ
เอาถุงมาทิ้งลูก
น้องดิจิเอาถุงมาทิ้งขยะก่อนครับทิ้งขยะก่อนครับ ลงลงลงโอ้โหโอ้โห โอ้เอาใหม่แล้วเอาใหม่แล้ว ตาม
เอา
สนุกสนานมาก
เฟียงให้ปลาเฟียงให้ปลา ป้องแนวเลย